เนี่ย ผมยืนอยู่หั้นพอดี
โอเค ขอบคุณครับอ้าย โอ้ สุด
เอาแบบจ้าๆ เลยก่อ เนี่ยอ้าย เริ่มมาแล้ว เห็นไฟรถก่อครับ หันก่ออ้าย
ลักษณะตั้งแต่เจ้าละ เล่าครับ
อันนี้ก็นอนอยู่นี่เลยเนาะ
ครับ แล้วก็รีบวิ่งไปดูแล้ว อันนี้เล่นแบบสโลว์ ถ้าเล่นแบบปกติ
ปล่อยตอนที่เขาไปดูแล้ว
ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลย
ครับ เนี่ย นี่คือกดโทรศัพท์แล้วครับ เนี่ย กดโทรแล้วครับ หลังจากหั้นบ่เกิน 10 วิอ้าย เนี่ย อันนี้คือฮับละ ประเมินอาการละ ผมบอกอาการเรียบร้อยละ เนี่ย ยังโทรอยู่นะ อยู่ว่าผมโทรหลังจากเกิดเหตุแป๊บเดียวครับ แต่เวลาในกล้องจะเร็วกว่า 1 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ไปดูเนี่ยครับ เนี่ย ประเมินอาการไปดูว่าเป็นอี้ เป็นอี้ เป็นอี้ครับ ฮะ แล้วที่พยายามแบบรถถ้าเบี่ยงเข้ามาก่อน รอให้เปิ้น
ครับ
เพ
ราะว่า นี่ครับ ครับ เพราะเขาเสียหลักตรงนี้ไง ตรงนี้ ถ้าตามคลิปดูแบบสโลว์โมชั่นนะครับ จะลงมาปุ๊บ แล้วมาถึงตรงเนี้ยครับ เริ่มฮู้ตั๋ว รู้สึกเบรก
อ๋อ มีกะ
ครับ รู้สึกเบรกแล้วก็มาอี้แล้วก็จะมาเสียหลักตรงนี้ครับ แล้วก็ฟาดกับเสา สไลด์
อ๋อ มาเบรกอยู่แหละ ตันได้เบรกอยู่แหละ
ครับ เบรกอยู่ครับ เบรกช่วงเนี้ยครับ
อ๋อ
ก็เสียงมาปุ๊บ แล้วก็ฟัดเข้านี่เลยครับ
อ๋อ
รอยนี่แม่นหมดเลยครับ
รอยพวกเนี้ย ใช่หมด
รอยรูปเขาครับ
เออ เออ เออ
อันนี้กู้ภัยน่าจะล้างเลือดออกแล้ว
อ๋อ มีเลือดติดด้วยเหรอ
เข้าตรงนี้เลยครับ
ก็ประมาณจังหวะเนาะ ขับรถมาที่แรกเนี่ย นะ หน้าผมเข้าเลย
ฟาดเข้า
อ๋อ แล้วมีฮอยเบรกก่อ
บ่มีฮอยเลย มันเหมือนแตะน้อยเดียว แต่มันเหมือนมีฮอยล้อเบรกนะ
เออ
ครับ ก็คือว่าเข้า ทางหน้าด้านขวาของรถอะครับ ขวาของรถก็ซัดเข้าตรงเสาไฟฟ้าเลย แล้วก็ช่วงนี้เนาะ น่าจะยุบครับ
อ๋อ ฮอยเลยอะ
บ่มีฮอยตี้จะแตะเบรกหยังเลย แล้วก็ประกอบแล้วเวสป้าเนาะ
โอ้ย เนี่ย บ่ถึง 10 เมตรเลย ตี้เขามาเบรกนะครับ มันเลยแฮงมากเลย
เมาก่อน จะได้ แล้วจู่ๆ วายอะ
จะเมาหรือหลับใน เพราะมีสามคน
มีสามคน
มีคนหนึ่งผมยืนตรงนี้แหละ ยืนอยู่นี่แหละ มาปุ๊บ กรี๊ดก่อน ผู้หญิงกรี๊ดก่อน ผมก็เหลียวไว้ อ๋อ อยู่ตรงนี้นะครับ จะปะทะกับเสาเลยอะ
อ๋อ ตอนกรี๊ดนี่ยังบ่ได้จนเด้อ
ยังครับ กรี๊ดผมก็เหลียวไปปุ๊บ ก็คือไปปุ๊บ เข้ามาปุ้มเลยครับ
อ๋อ
ครับ เพราะว่ามันเร็ว เร็ว
แต่เขาก็บ่ได้ไปจี้ไปกัดดูเลย
ถ้าเกิดว่ามีเสาเนี่ยครับ ชนผมเป็นคนแรกเลย ถ้าหันในคลิปนะครับ